คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมซูเฉีย ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ นายบาดเจ็บหรือเปล่า อย่าทำอะไรผลีผลามสิ ไม่ต้องห่วงนะ มันก็แค่สวะเท่านั้น สิ่งสำคัญคือเธอต้องปลอดภัยนะ ฉันคงโดนมีดแทงแหงเลย ถ้านายไม่ปกป้องฉันน่ะลู่หยาน แต่ว่าใครเป็นคนจ้างเขาล่ะ ผมจะจัดการมันเอง ผมจะทำให้มันต้องชดใช้ที่มันคิดจะทำลายเธอ ห้อง วี ไอ พี ของบาร์แห่งหนึ่ง บ้าเอ้ย มันไม่สำเร็จได้ยังไง ไม่ ไม่ควรเป็นแบบนี้ในเมื่อลู่หยานอยู่แล้วจะฆ่ามันยังไงล่ะ ลู่หยานจะคอยปกป้องเธอตลอดนะสิ แล้วต้องฆ่ายังไงล่ะ ทำยังไงดีล่ะ ตราบใดที่ฉันมันยังมีชีวิตอยู่ ใจฉันก็ไม่สงบสุขหรอก ไม่เจอกันนานเลยนะ ขอดื่มบ้างได้หรือเปล่าคุณลูกพี่ลูกน้องที่รัก สิ่งที่ทำตอนนั้นมันเปล่าประโยชน์จนต้องเสียหุ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเอาคืนมาให้ได้ ซงเจียงซิน นี่นายกล้าดียังไงถึงมาพบฉัน นายทำชื่อเสียงของฉันเสียหาย เธอควรเป็นเด็กที่เรียบร้อยสิ ทำไมคุณถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ เธอควรตำหนิซูซูเฉียมากกว่ามาด่าฉันนะ ใช่ มันคือตัวปัญหา มันคือความผิดของแก ซูซูเฉีย บอกแผนการที่ดีของคุณต่อไป แล้วผมจะเป็นผู้ช่วยที่ดีเอง แล้วก็นะ หุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือของตอบแทนที่ผมช่วยดีไหมล่ะ ฆ่าเธอ อะไรนะ ผมรู้ว่าคุณเกลียดเธอแต่ว่า เธอต้องตาย เธอจะเข้ามาแทนที่ฉันในฐานะคุณหนูทรงเพียงคนเดียวของตระกูลทรง หากยังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ เธอเป็นลูกของคุณป้าหลิวนะ ถึงลู่หยานจะรักซูซูเฉียมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถแย่งที่ที่ของเธอได้หรอก ไม่ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ซ่งจือลู่ อะไรนะ เธอล้อเล่นหรือเปล่า เธอต้องเมาแล้วแน่ๆ หวังว่าฉันจะพูดเรื่องไร้สาระจริงๆ แต่สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริง แสดงว่าลูกสาวของป้าหลิวคือซูซูเฉียวไม่ใช่หรอ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันได้บอกความจริงกับเซียงจินตอนที่ฉันไม่ได้สติไปแล้ว ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ ถ้านายพูดเรื่องนี้ออกไป ฉันจะเงียบและสนับสนุนเธอเหมือนเดิม แต่ฉันต้องบอกเธอว่าเธอไม่มีสายเลือดของตระกูลซงเลยแม้แต่น้อย ถึงว่าเธอจะฆ่าซูซูเฉียก็ตาม ฉันได้ความลับที่น่าตกใจมาโดยไม่คาดคิด และฉันก็จะฉวยโอกาสนี้ทำให้ลิ่วหยวนหายตัวไป แต่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม ฉันจะถูกไล่ออกจากตระกูลซ่งหรือเปล่า หลังจากที่แม่ยอมรับซูซูเฉียให้มาเป็นลูกสาวของเธอ ถ้าฉันปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่แล้วก็ การฆ่าสือซูเฉียมันยังน้อยไป ต้องทำให้คุณป้าหลิวพังพินาศไปด้วย อะไรนะ แกจะแค่ฆ่าแม่ฉันเหรอ ใช่ เธอเป็นทายาทและผู้นำคนเดียวที่เหลืออยู่ของตระกูลซง จะไม่มีใครมาแทนตำแหน่งของเธอได้ ในเมื่อเธอคือผู้นำ นั่นมันก็ฟังดูสมเหตุสมผล ความจริงที่ว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวของหลิวหยวนเอง คนอื่นๆ จะไม่เป็นที่รู้จักตลอดไปหากเธอตาย ฉันปฏิบัติต่อหลิวหยวนเสมือนแม่ของฉันมาตลอด ฉันไม่สามารถฆ่าเธอได้ ที่เลี้ยงดูฉันมาหลายปีน่ะ แต่เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนกันกับคุณนี่ คุณรู้ไหมว่าเธอใจร้ายแค่ไหนเมื่อเห็นรูปถ่ายร่างเปลือยเปล่าของพวกเรา เธอโอเคที่ถูกแย่งของของที่วันหนึ่งเคยเป็นของเธอไปเหรอ ฉันขอเวลาคิด คฤหาสน์ตระกูลซง ว่าไงนะ เธอบอกว่าวันนี้ชีเซียเกือบโดนคนลอบฆ่าที่ห้างสรรพสินค้า แล้วเธอบาดเจ็บไหม คุณลูกช่วยเธอเอาไว้ได้ค่ะ ก็เลยไม่เป็นไรค่ะ งั้นก็ดีแล้ว รีบไปสืบมาซะ ใครกันที่เป็นคนทำร้ายซีเซีย ได้ค่ะ ท่านประธานหลิว ตกลงใครกันนะ ที่โหดร้ายกับซีเซียได้แบบนี้ ฉันดูแล้ว คนที่เกลียดฉันซีเซีย เหมือนว่าจะมีแค่ คุณแม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ เจ้าหลู ลูกทำไมเมากลับบ้านแบบนี้ ทำตัวเหมือนอะไรกัน ใช่ใช่ ดูมันไม่เอาไหน ไม่เหมือนลูกสาวบุญธรรมซูซูเฉีย เจ้าหลูทำไมเกลียดชีเฉียได้ขนาดนี้นะ หรือว่าเธอจะเป็นคนส่งนักฆ่าไปลอบฆ่าชีเฉีย เจ้าหลู ลูกรู้ไหมว่าวันนี้ชีเฉียเจอเรื่องอันตราย รู้แล้วค่ะ น่าเสียดายจริงๆ เธอไม่โดนแทงตาย ลูกเป็นคนทำจริงๆด้วย ทำไมลูกถึง ไม่ หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะ เมื่อกี้หนูแค่เมาเหล้าก็เลยพูดพล่อยๆออกไปเท่านั้นเอง สวยแล้ว ดื่มจนเมาแล้ว สมองมันเบลอเกือบหลุดปากออกไปแล้วเชียว ลูกยังกล้าพูดว่าไม่ได้ทำ นอกจากลูกแล้วยังจะมีใครที่เกลียดเฉียๆได้ขนาดนี้ คุณแม่ หนูเป็นลูกสาวของคุณแม่นะคะ ทำไมคุณจะต้องสงสัยลูกสาวของตัวเองว่าเป็นคนร้ายฆ่าคนแบบนั้นด้วย ถึงจะเป็นลูกสาวฉัน ถ้าทำเรื่องแบบนี้ ฉันก็ไม่มีทางโอเด็ดขาด ซ่งจือหลู่ ถ้าแม่สืบหาความจริงแล้วลูกเป็นคนทำแล้วจริงๆแล้วก็แม่จะต้องไล่ลูกออกจากบ้านซะ ตระกูลซ่งเอาคนจิตใจร้ายกาจเอามาไว้ไม่ได้หรอกนะ ไล่ออกจากบ้าน เธอมีสือซูเฉียที่เป็นลูกแท้ๆ แล้วก็ไม่ต้องการฉันแล้ว ซ่งเจียงชินพูดถูก เธอจะต้องรักแล้วไม่สนใจ เสียดายที่ฉันเอาเธอเป็นแม่ ทนไม่ได้ที่จะทำร้ายเธอ ตอนนี้ลูกไปอยู่ที่ห้องซะ ก่อนที่จะสืบหาความจริง ห้ามออกไปไหน ไปก็ไป ที่ยังไงหนูก็ไม่ได้เป็นคนทำอยู่ดี หนูก็ไม่มีทางให้คุณแม่ไล่หนูออกจากบ้านหรอก เฮ้ย เรื่องในครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่เธอจะเป็นคนทำ ก่อนที่ฉันจะสืบหาหลักฐานได้ ปกป้องไม่ให้เธอทำอะไรซีเซีย ฉันจะต้องรีบบอกซีเซีย แบบนี้ถึงจะสามารถปกป้องเธอเอาไว้ได้ ติดต่อโรงพยาบาลแล้วหรือยัง ตอนไหนฉันจะสามารถได้พิสูจน์ความเป็นสายเลือดเดียวกันกับซูเฉีย ติดต่อโรงพยาบาลไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอแค่มีดีเอ็นเอของคุณสือก็เริ่มได้เลย โอเค เตรียมรถ ฉันจะไปเยี่ยมฉีเฉีย ถือโอกาสไปเอาดีเอ็นเอกับเธอด้วยแล้วกัน ค่ะ ที่ไหนได้ เธอได้เตรียมจะตรวจความเป็นสายเลือดเดียวกันกับซือซื่อเฉียแล้วสินะ เธอคิดอยากจะรู้ว่าชีเฉียเป็นลูกจริงๆหรือเปล่า จากนั้นก็จะทิ้งฉันใช่ไหม เลียงหยวน คุณไม่เมตตา ก็อย่ามาโทษฉันที่ไม่เมตตาคุณ ซ่งเจียงชิง ฉันคิดดีแล้ว ลูกพี่ลูกน้องที่รักของฉัน ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจจะฆ่าแม่ตัวเองแล้วงั้นเหรอ เธอไม่ใช่แม่ของฉัน เธอก็แค่เป็นอุปสรรคขัดขวางให้ฉันเป็นทายาทสืบทอดตระกูลซ่งก็เท่านั้นแหละ คฤหาสน์ลู่หยาน คุณแม่ คุณแม่มาได้ยังไงคะ ได้ยินมาว่ามีคนลอบฆ่าลูกก็เลยรีบมาดูลูก ไม่เป็นไรใช่ไหม ตกใจหรือเปล่า คุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หนูไม่เป็นอะไรสักนิด ลูกอยากเป็นคนช่วยเอาไว้ งั้นก็ดีแล้ว ได้ยินมาว่าเสี่ยวหยานปราบฆาตกรคนเดียวเลยเหรอ เออ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนั้นหนูไม่ทันได้รู้สึกตัวเลย ลู่หยานก็เตะฆาตกรบินออกไปเลย จากนั้นก็เหยียบฆาตกรออกไว้ใต้เท้า เท่มากเลย ดูท่าทางเสี่ยวหยานคงจะดูแลลูกเป็นอย่างดี งั้นแม่ก็วางใจแล้ว ชีเฉีย สร้อยข้อมือนี้แม่ ของแม่เป็นคนมอบให้เอง แม่อยากเอามันให้ลูก ว่าไงนะ ของสำคัญขนาดนี้หนูไม่สามารถรับไว้หรอกค่ะ ทำไมจะรับไม่ได้ล่ะ ตอนนี้ลูกก็เป็นลูกสาวบุญธรรมของแม่แล้วนะ สร้อยข้อมือนี้มีความหมายที่แอบแฝงให้ปลอดภัยแข็งแรง ต่อไปแม่อยากให้ลูกสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย คุณแม่ ทำไมคุณแม่ต้องดีกับหนูขนาดนี้ด้วยล่ะคะ ที่จริงฉันคิดว่าคุณแม่ดีกับฉันก็เพราะลู่หยาน แต่ตอนนี้กลับเห็นว่าคุณแม่เหมือนจะใส่ใจฉันมากกว่าลู่หยานซะอีก เหมือนดูแลลูกสาวแท้ๆ นี่ เรื่องฉีเฉีย เป็นลูกสาวที่แท้จริงของฉันยังไม่ออกมา รอให้ผลการพิสูจน์สายเลือดออกมาแล้วฉันค่อยบอกเธอดีกว่า ชีเฉียไม่ว่าเพราะอะไร แม่ถึงดีกับเธอ แต่แม่ก็จริงใจที่จะทำดีกับเธอเช่นนี้ เธอไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้หรอก คุณแม่ คุณแม่อย่าเข้าใจผิด หนูไม่ได้สงสัยสิ่งที่คุณแม่ดีต่อหนู เพราะมีสิ่งอื่นที่หนูเชื่อว่าคุณแม่จริงใจ หนูแค่รู้สึกว่าหนูเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งไม่คู่ควรที่จะให้คุณดีด้วยขนาดนั้น ไม่ชีเฉีย ลูกเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญจิตใจดีที่แม่เคยเจอมา บางสิ่งเหล่านี้มันเป็นเสน่ห์ที่นำพาทำให้คนอดไม่ไหวที่จะดีต่อลูกก็ได้นะ หนูดีขนาดนั้นเลยจริงๆหรอ ลูกไม่เชื่อแม่หรอ ไม่ค่ะไม่ค่ะ หนูจะต้องเชื่อใจคุณแม่อย่างแน่นอน คุณแม่ทำให้หนูรู้สึก ที่ความรักที่งดงาม ได้เป็นลูกบุญธรรมของคุณแม่เป็นหนึ่งในความสุขที่ยิ่งใหญ่ของหนูเลยล่ะ ชีเฉีย ถ้าเป็นไปได้แม่อยากจะชดเชยความเป็นแม่ให้กับลูก จากนี้ไปมีเรื่องอะไร ไม่อยากคุยกับคนอื่นก็มาหาแม่ได้ทุกเมื่อ แม่จะเป็นที่ปลอดภัยให้ลูกตลอดไป คุณแม่ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูจะต้องเป็นลูกที่กตัญญูอย่างแน่นอน คำพูดนี้ของแม่บุญธรรมทำให้ฉันเหมือนจะนึกถึงความรู้สึกของการเป็นแม่ ไม่ต้องลองนะ แม่มาก็เพราะว่าอยากมาดูว่าลูกเป็นอะไรมากไหม มาดื่มชาคุยเล่นกับลูก ไม่ใช่ทำให้ลูกร้องไห้สักหน่อย หนูดีใจต่างหากละค่ะ จริงด้วย ดูความจำหนูสิ มีแต่พูดกับคุณแม่ลืมไปชงชาให้คุณแม่เลย มีความรู้ มีมารยาท อ่อนโยน จิตใจงดงาม นี่สิถึงจะเป็นลูกสาวของฉัน ฉันจะต้องรีบพิสูจน์สายเลือดกับเธอให้เร็วที่สุด เส้นผม พอดีละ สามารถใช้มันเพื่อที่จะรู้ ดี เอ็น เอ ของสีเฉีย ชีเฉีย เดี๋ยวแม่ช่วย คุณแม่ คุณแม่ไปนั่งเถอะค่ะ ชงชา เท่านั้นเอง หนูทำได้ค่ะ งั้นลูกก็อย่าให้มันลวกมือล่ะ ดีมากเลย แบบนี้ก็สามารถพิสูจน์สายเลือดกับชีเฉียได้แล้ว ฉันจะสามารถพิสูจน์กับเป็นแม่ลูกกับชีเฉียได้